เขาว่าจังไหนก็ลูก
อันมีคนขอเพลงเขาไม่มาไม่น่าไม่บานมาใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ค่ามัดจำไว้หรือเปล่า น่า
หรือเปล่า
จะให้อยู่แบบว่า
หรือเปล่าถามก่อนหรือเปล่าเออ หรือเปล่าเอาหน่อยๆเอาหน่อยๆเพิ่นบ่ทันให้เฮาเอาหน่อยๆเพราะเพิ่นอยากเอาหน่อยๆเออ
อ้าว บ่ท่านให้ เขา
ฮะ
โอ้ยกันหน่อยโพ
อุ้ยจักซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เอา
จะคาขอมือไป
เอา
เขาไม่มาใบหน้าไม่บานพ่อ
อ๋อ
เอ
ค่ะ หาข้าม
อ ข้ามนะคะเออ
มาเด้อบ้านไผอยากฟังเต็มเพลง
แมนกันบ่มีมัดจำมาลองก่อนนั้นมันผิดกฎเป็นบ่ลูกเนี่ย
แม่นค่ะ
<laughs> ว่ามักได้คือแม่มันคักเลย
ผู้งาม
ฮะ
ผู้งามบ่ได้แม่
มักเงินคือแม่มันนี่ล่ะ
บ่
เงินจะชื่อผู้งามธรรมศาสตร์
เออ งานธรรมศาสตร์เนาะลูก
ผู้งามธรรมชาติ
ค่ะ
เนาะ
อันผู้เงินน่ะได้แม่ผู้งามอ่ะได้เอง
เออ ถ้า โอ้ได้เองโอ้
ได้เอง
แม่ได้แนวลูก
โอ้นี่
งามในธรรมศาสตร์บ่อีหล่ะ
เห็นค่ะ
ศาสตร์ไหนล่ะ
แม่งามได้ลูกได้บ่
ศาสตร์ไหนจังสิงาม
ซานี่ล่ะเนาะ
แม่ได้แนวลูก
แม่ได้แนวลูกแม่งามได้ลูกกันยัง
ค่ะ
โอ้ยลูกพาแม่งามตัวนี้
ว่า ลูกพาแม่งาม
แม่นค่ะ
อ้าว
ลูกเกิด
ลูกเกิดก่อนแม่จังพาแม่งามเนาะ
ยังว่า
แต่เราไปซ้อมมึงกันน่ะเพิ่นมาแล้วบ่
อุ้ย
ซ้อมมึงดู
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้วบ่
มาแล้วบอกค่ะ
ใช่หลานลูกก็อ่านซื้อบ่ออกเด้
โอ้โห
สายตาบอดี้มันอยู่ใกล้
เอายับเข้าไปใกล้ๆค่ะนะ
เราส่องเป็นพ่อผู้เบิ่งนะคะ
โอ้
อันเดี๋ยวหนูที่อันเล่าอีหยังให้ฟัง
อืม
ว่าจังไหนคะ
อันเมื่อกี้ลูกอันกล้องอยู่แม่นบ่ค่ะ
เออ
ถ่ายตอนพ่อห้องเพลง
เออ
โอ้ยสิขายหนาพ่อบ่ละว่านี่อย่าถือว่ากันเด้อค่ะ
เอา
อันวันนี้พ่อก็ยังเขามาไก่เพื่อสิอ่านคอมเมนต์ซุปเปอร์ตึงซุปเปอร์ตึงกันละ
ซุปเปอร์แตง
ซุปเปอร์แต้งซุปเปอร์แต้งลูกซุปเปอร์แต้ง
โอ้ยกะว่าอันนั้นสั่นๆละวันนี้พ่อก็ยังเขามาวันนี้กล้องหนูมันอยู่ต่ำก็ได้
เออ
วันนี้เห็นพุ่งพอบ่เลย ไม่เห็นหนาเห็นแต่พุ่ง
เห็นตาขี้โพบ่อีหล่ะโอ้
นั่นค่ะ
ยเนาะ
ก็พ่อภูก็เป็นไปตามวัยนะคะก็กินเยอะไปตามวัย
โอ้ยมันจะคล้องกินอยู่บนมือได้มือนี่
นู่นเหรอคะ
ให้ถามแน่ถามแน่มื้อนี้กินข้าวจักเทื่อแล้วมื้อนี้
แม่น
ฮะ
จักเทื่อเราบ่
กินข้าวหาเทื่อค่ะแล้วก็จบไหลก็สิกินอีกเทื่อนึง
ห้าเทื่อ เป็นเทื่อที่หก
ก็เป็น6 เทื่อแล้วก็
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดกุ้งไว้พร้อมบ่แม่นติ
อะไรนะคะ
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดกุ้งพร้อมไว้พร้อมบ่แม่นติว่าจบไลยังสิไปกินว่าซั่น
แม่นค่ะหนูอันกุ้งไว้หนูสิไปตำกุ้งกิน
พุ่นน่ะโอ้ย
ไว้เปิดขี่ไก่พีสิผีพาไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่มาไม่ได้ไม่มาเลยค่ะจัดไป สานต่อด้วยเขาไม่มาใบหน้าไม่บานนะคะ ค่ะช่วงนี้ไปกันต่อกับเขาไม่มาใบหน้าไม่บานนะคะ ขอบคุณมาแรงน้ำใจด้วยนะคะ
เห็นเงินนี่ไวขนาดเนาะ
เขาไม่มาไปหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจคุณ โรคอะไรไม่เท่าโรครักคุณโรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอง เขาไม่มาไปหน้าไม่เขียน ปีละเดือนสองแก้มไม่พอง ทรมานเห็นบ้านกระจกไม่มองแม้ข้าวในกล่องไม่อยากกลืนลงไป โอ้ใจเอาเด้อนี่
เฮ้ย
โอ้ใจเอาเด้อนี่
เฮ้ย
อย่าหนีไกลบ้านแต่ซองพักพุดเขาบ่โดนดอกน้องไปมันสุขอแม่นไอ้หล่อหรือหักนั่นจริงยิ่งคำหวานหวานลงใจหมอยคอยคุณพี่ราที่มองมนข้าทนบ่ได้ตายแน่พี่จ้า เขาไม่มาไปหน้าเศร้ามอง ถึงมีทองพี่ก็ยังเศร้า ถ้าอาบน้ำดูสักครู่ให้มันให้เงาแต่แล้วก็เหมือนดังเก่ารักเขาไม่มีชื่นบาน เห็นเขามาเรื่องราไม่เบา ยิ้มรับเอาเมื่อแฟนคืนบ้าน รีบกุรีจุจอหาน้ำให้ทานเลิกคิดเพ้อเจอฟุ้งซ่านเห็นเขาดังเราโดนเมิน ย้ำเจอปากคืออัดแปนย้ำเจอปากคืออัดแปนจับแขนนั่งก้มกูสู้ยอมรับเขาเป็นคนเจ้าชู้ใจกล้าลงเกินข้าสิเอิญหาแม่นางอายใช้เขาออกปล่อยได้ตามเรื่องเพื่อใจน้องลองใจเขาเบิ่งท่านเขาหักแท้บุญแง่เลยมาสุกุราเมื่อเขานั่งบ้าน หน้าตาไม่บานบ่เห็นอาย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะอัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะขอบคุณค่ะ
มืออื่นวันที่เท่าใดนะคะ
วันที่16 ค่ะ
16แล้วมื้อ
มืออื่นวันที่16นะคะ
เนี่ย
เออ
น้องธิดาเล่ากสิได้ไปขึ้น
อำเภอสำโรง
อยู่อำเภอสำโรงนะคะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบโอ้ยชักยากหน่อยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ที่สำคัญมื้อเลขออกพร้อมเด้
ที่สำคัญมืออื่นเลขออกพร้อมเลยค่ะแต่ว่าบอกว่าน้องธิดาเล่าไม่ใช่ในฝันนะคะ
ใจเย็นๆขึ้นเวทีหยังก็ลูกเอาซาซา
อลังการโชว์
อัน อลังการโชว์นะคะ
ไปเป็นกำลังอกกำลังใจให้
ครับ
ทีมงานอลังการโชว์พร้อมทั้งน้องธิดาลาวด้วยนะคะ
แต่ยังดีอยู่ที่อันหูบหนูภาษาไปใหญ่
อืม
เออเพิ่นใส่ให้ใหญ่บ่ล่ะลูก
ๆใหญ่ค่ะ
ปาดอีหลีเนี่ย
ไงซ้ำใด
ใหญ่ทำสั่งกูล่ะ
โอ้
ปาดเถอะแม่นบ่น้อมืออื่นไปนี่เห็นบ่น้อเฮ้ยสิ
แม่นค่ะ
นี่น้อย
สิบ่ได้ใส่แว่นขยายเบิ่ง
อยู่ทางหน้าหมู่ความเด้
ป๊าด
ปา ดอีหลีติลูก
คือคักแท้
มี
โอ้ยน่ะ
ให้ถามแหน่ให้ถามอันความหนึ่งแหน่
ค่ะ
มันคือย่านแต่เมื่อกี้นี่
งานไหนนะคะ
คือบ่เก่งขึ้นก่อน <laughs>
<laughs> ต้องแรงเลยบ่
อันไหนล่ะสิพี่
เพลงบางหนึ่งนี่แหม คือเฮ็ดย่านๆบัดหนึ่งแหม
เอ้า ที่พี่ก็ห้องย่างคือกันนั่นล่ะมันก็ติดแล้วสิพี่แล้วมาห้องกากากากนี่มันก็ติดยินน้ำบาดนี่
ต้องแรงเลยบ่ลูก
โอ้ไปท่องเพลงใกล้กันมันเลยไหลหาดกันบ่นี่
ไปหากันนั่นล่ะ
โอ้
ไปหากัน
พี่ลองวางไหนลองเบิ่งกระดูก
น่ะ
คุยโม สักอย่างเดียวอันคุยโม แดงลูกสี่ล่ะ
เว้าดีๆเด้อมื้ออื่นไปบ้านศิษย์พี่เด้
ฮะ
มื้ออื่นมีงานอยู่บ้านศิษย์พี่เด้อำเภอสำโรง
พรุ่งนี้เราไปบ้านสิทธิอ๋ออำเภอสำโรง
อย่าเด้
สำโรง
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ฝากพี่ๆฝากพ่อแม่พี่น้องทางอำเภอสำโรงกันแล้วกันเด้อครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจ
ค่ะมาเป็นกำลังใจให้
ไปเป็นกำลังแรงใจนะคะ
น้องธิดาลาวศรีวิไลด้วยนะครับ
ผู้ใดอยู่ไกลค่ะมาเป็นกำลังใจได้ด้วยค่ะ
ใช่
ครับ
อยู่ไกลก็มาเป็นคือเก่าค่ะ
สำหรับผู้อยู่ไก่นะคะไปบ่ได้กะชมรับชมในทางไลฟ์สดของนะคะช่อง
อลังการโชว์ครับ
อลังการโชว์ด้วยนะคะเพิ่นสิไลฟ์สดอยู่เด้อนะคะผู้ใดอยู่ไก่ไปเป็นกำลังอกกำลังใจบ่ได้กะ
ครับ
รับชมได้ทั้งไลฟ์สดนะคะ
ครับผม
เอ้า
เอาฮะ
ไล่สด
แม่น
หนูออกไปซ่อมมึงนี่แหละซ่อมมึงของพี่มันไปเบิ่งบ่เห็นตัวเองเลย
แมน เอาเพิ่นก็สิเห็นอยู่นั่นไหม
ตอนเพิ่นบ่ได้ให้เบื้องตอนเจ้าของเล่นฟรีเนาะเพิ่นเอาไว้เจ้าของรอบเดึกเนาะ
เออหมอลำใหญ่เนาะหมอลำใหญ่ออกรอบดึกตัว
เนี่ยอย่างได้จอยคือเขียนนี่
โอ้ยจังว่าเพิ่นหูว่าเจ้าของจอละมื้อนี้กินข้าวหาเทื่อล่ะ อันแล้วไลฟ์สดก็สิไปกินอีกว่าซั่น
วันนี้หนูตักข้าว6 รอบ
เออ
ตักหลายๆมีอันแกงอะไรนะแกงไว้หยาบแล้วก็
เออ
อันบอกว่าเก่งใจผู้เอาไว้มาเลย
เอ้ยเดี๋ยวตนใหญ่เนี่ยยายแบกมาตั้งแต่ประเทศ
โอ้พี่ปาด
ข้างหน้าสิบอกมาให้กินแล้ว
ลาวพุ่น
พี่ปาดอุตส่าห์แบกมาแต่ลาว
โอ้ยกินคือเก่าแต่ถึงแม่สิหยาบก็กินคือเก่าว่าเขียวน้องที่ดาเล่าดีเลยค่ะแกงเหลาบัวนะคะคนอื่นเอิญ
หยับ สายบัว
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 เอาเอิญให้มันต่างหมู่ด้วยเนาะ
สายบัว
เปลี่ยนเมนูเพิ่นหมด
เหลาบัวนะคะได้แกงจากเช
ไหลบัวเจ้า
ฟยายบนนะคะเชฟ
เฮ็ดจั่งใดก่อนตอนตักกินข้าวนั่นแหมคือยังเฮ็ดคือแท้เฮ็ดดีแท้
ยายสีเต็ม
คือเขา
คือหยัง
ฮะ
เกียร์อีบ่าวนี่ติ
เออ
เอ้า
ตักข้าวมาจานหนึ่ง
เอาน้ำใส่หลายๆเนาะน้ำมันแซ่บ
แล้วก็ตักแนวกินหาดเขาเลย
ให้มันจัดจานขันจักนักกินหาดเขาเลยอัน
จานเขานะบอกง่าย
หนูเพิ่งไปดูคลิปมาหนูไม่รู้ว่า พ่อภูไปรักถ่ายตอนไหนหนูวางแผนกันไว้ว่าอันไม่ใช่สีตึงมือโคตรพักบอกค่ะมือนี่
อ่า
อืม
รถพักวันนี้หนูกับสิทธิ์พี่ยังไป
ยังไป
หอดมากระทัน ก้อยเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นเจียวไม่ใช่สีตึงเอามาให้พร้อมนะคะ
ก็นั่งกินเลย นั่งกินแซ่บๆเลยบาดนี้
นั่งกินแสบๆอยู่โกกเลยบานี่
เป็นอะไรบาดนี้
รักเจียว
อธิบายแน่ฮะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นบ่ฮู้จักอะไรก้อยแก้วนะอธิบายให้เพิ่นเข้าใจแน่
ก้อยแจ่วคืออะไร
ก้อยแก้วคืออะไร
ก้อยแจว ก้อยแจวก็คือก้อยแจวเด็บค่ะ
เออ
เออ
แห้งแล้วบานี่
ก้อยแจ่วก็คือคนแจ่วนั่นแหละไปลักไปกินสม
ก้อยแจวเด็บ
บาดนี้เพราะ
แจว
เฮ็ดจังไดมันพ่อผู้เป็นรักไทยเอาบ่
ค่ะ
ความได้แตกมันบ่นี่
ความเลยแตกไม่ใช่ชีตึงหู
บ้านเฮาเอิ้นว่าคนแก้วเกลือ
เออคนแก้วเกลือไป
อืม
เกลือ
พริกเกลือ
กินกับบักกะทัน
พริกแก้วเกลือพริกเกลือ
แจ่วพริกเกลือ
พงพริกเกลือพงพริกเกลือ
พริกเกลือ
นั่นเพิ่นสิได้เข้าใจเนาะ
เอา
ภาษาธิดาลาวบ่ธรรมดาเด้แต่อยู่นำกันเพิ่นทัน
ก้อยแก้วก้อยแก้ว
เอ้า
เข้าใจอะเอาม่วนค่ะม่วน
เมื่อได้ฟังเสียงเพลงแววหวานของบ่าวบ้านไกลแม่นแท้บ่ว่าอายลงลายลงหักปากใจเพียงสาวบ้านเกิน บอกเหมือนคำเว้าเมื่อบอกกันยังนายทำมันอยากแค่นอลงหักสู่เงินผู้สาวบ้านเกินลงลมล่อลวง
บ่รู้
บ่าวบ้านเดียวกันมาเยอะ
จำบ่ได้
อับอาย
ลงหนูลงเบิดเลย
ว่า มัวเมาหักบ่าวบ้านไกลบ่สนใจคนคอยเฝ้าห่วง สมดังว่าจะ บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวงสาวบ้านเกินเกือบเป็นบ้าพวงย้อนถือคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอายอยู่ทุก บ่เคย คำมันยันแต่อายนั้นละตีเปลี่ยนใจ ค่าดอกบ่แพงให้มาขอแต่งไว้ไว้หากยันน้องเป็นของคนใหม่ที่ตัดสินใจเฝ้าไปสู่ของ ถ้าอยากกินเพิดไผ่บ้านเกินในแดนบอกเกลือ ที่ว่าสวงเหือเจอในเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เกียมจิตเกียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอน้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน เดี๋ยวให้ดูท่าฟ้อนสิพี่พ่อเคนนะคะ
บ้านเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
น้องยังคอยอายอยู่ทุกวัน บอกเคยหลงลืมคำมันย่านแต่อายนั้นละติเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงขอเพียงขนมเอามาให้ธิดาลาวหากแกน้องเป็นของคนใหม่รีบตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคย ในบ้านเกินในแดนบ่อเกลือ นัดพบกันที่บนสวงเหือสนายเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เกียมจิตเกียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่อ
ขอบคุณค่ะ
อายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้จิพี่โซนท่าเต้นใหม่นะคะเมื่อกี้อ่ะลองมือ